Mybacin OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หนึ่งในทีมที่ฟอร์มฮอตสุดบนเกาะอังกฤษต้องใส่ชื่ออาร์เซนอลเอาไว้ในขวดโหลแหละครับเพราะล่าสุดก็เพิ่งโชว์ศักยภาพด้านหน้าไล่ถล่มบอร์นมัธแบบยับเยิน 3-0 พูนสวัสดิ์ทะยานขึ้นไปจ่าฝูงชั่วคราวด้วยการเก็บ 9 คะแนนเต็มจาก 3 นัดรวด หลังจบเกมมีประเด็นอะไรพูดกันมากมายโดยเฉพาะผลงานของนักเตะไอปืนใหญ่และฟอร์มที่ช่างแตกต่างกันจากซีซั่นก่อนไปติดตามกันได้คลิปนี้มีบอกครบถ้วนครับ ย้อนกลับไป 3 เกมแรกของปีที่แล้วนะครับผมอาร์เซนอลออกสตาร์ทซีซั่นด้วยผลงานที่ห่วยสุดตลอดกาลของสโมสร วันนั้นนะครับผมอาร์เซนอลแพ้ 3 นัดรวดหล่นไปจมบ๊วยของตารางนะตอนนั้นแฟนบอลเดอะกันเนอร์หลายคนต่างลุกฮือขับไล่มิเกลอาร์เตต้าให้พ้นจากตำแหน่งกุนซือเพราะมองว่าไม่ใช่คนที่จะมาขับเคลื่อนให้ไอ้ปืนใหญ่กลับไปอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรอีกครั้งแต่ด้วยเพราะความดื้อแพงของอาร์เตต้าเขาขอให้บอร์ดบริหารให้เวลาได้คุมทีมมากกว่านี้นั่นแหละครับทุกอย่างมันก็หลอมรวมทำให้อาร์เซนอลเดินหน้าต่อด้วยการพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆกระทั่งมาถึงซีซั่นนี้ทุกอย่างพลิกจากหลังเท้ากลับมาเป็นหน้ามือซีซั่นล่าสุดอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูด้วยการเก็บชัย 3 นัดรวดหลังล่าสุดบุกไปถล่มบอร์นมัธแบบราบคาบ 3-0 ส่งผลให้อาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวพร้อมการเริ่มต้นซีซั่นได้ดีสุดนับตั้งแต่ปี 2004 อีกทั้งยังยิงได้ถึง 9 ประตูช่างเป็นอะไรที่ดูหอมหวานสำหรับชาวปืนใหญ่จริงๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่การมาของคนคนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างเพราะหลังจากที่ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองออกไปพร้อมกับปล่อยลากาเซตคืนให้กับลียงนะครับอาร์เซนอลก็ได้ตัวกราเบรียลเชซุสเข้ามาล่าตะข่ายแทนด้วยความที่นักเตะรายนี้เคยร่วมงานกับอาร์เตต้ามาก่อนสมัยอยู่กับเรือใบสีฟ้าเชซุสเข้ามาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่เล่นเหมือนกับอยู่ทีมมาหลายปีตลอด 3 นัดเขามีส่วนสำคัญในการพาทีมเก็บชัยได้ทั้งหมดสามารถทำไป 2 ประตูพร้อมกับอีก 2 แอสซิสต์ได้ด้วยซีซั่นนี้ไม่มีใครมีส่วนร่วมในการทำประตูบนเวทีพรีเมียร์ลีกเท่ากับผู้ชายคนนี้อีกต่อไปแล้วแม้ว่าเชซุสจะไม่มีชื่อทำประตูบนสกอร์บอร์ดได้ในเกมที่ไอ้ปืนใหญ่บุกไปตบเอาบอร์นมัธ 3-0 แต่เขานะครับเป็นคนที่ปั่นป่วนแนวรับของคู่แข่งได้ดีมากโดยเฉพาะประตูแรกเขาต้องไปรับเครดิตเต็มๆหลังลากเรือไปได้อย่างสะเดวแห้วซึ่งการมาของเชซุสนับว่าถูกที่ถูกเวลาและเป็นความหวังใหม่ของมวลมนุษย์ไอ้ปืนใหญ่อย่างแท้จริงและอีกหนึ่งแข้งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนทั่วทั้งโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องแห่กันชื่นชมโดยเฉพาะลูกยิงปิดกล่อง3-0 บอกเลยว่า world class ระดับโลกยิงด้วยซ้ายปั่นซ้ายมุดคานเข้าไปอย่างสวยงามการที่ซาลิบาโชว์ฟอร์มได้โคตรโหดขนาดนี้ก็เหมือนอาร์เซนอลได้นักเตะใหม่มาร่วมทีมไม่เสียแรงที่ปล่อยตัวไปให้พวกนิสกับโอลิมปิกมาร์เซยยืมไปใช้งานขัดเกลาเกมถล่มบอร์นมัธเมื่อคืนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นกองหลังจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเติมขึ้นไปทำประตูเหมือนแม่งเป็นพวกกองหน้าที่สำคัญยังมี skill วางบอลแบบแม่นยำไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำในการจ่ายบอล 100% ความแม่นยำในการวางบอลโยนยาว 100% ผ่านบอล 75 ครั้งแย่งบอล 2 ครั้งชนะการปะทะอีก 2 รอบหากรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปได้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เพียงจะยึดตัวจริงกับอาร์เซนอลยาวๆอย่างเดียวไม่แน่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ถูกเรียกไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ปลายปีนี้บอลโลกก็เป็นได้ เดิมทีอาร์เซนอลคงตั้งเป้าให้กับตัวเองไว้ว่าต้องกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้อีกครั้ง เพราะหลังจากห่างหายมาตั้งแต่ปีซีซั่น 2016 ได้ไปเล่นแค่ยูโรป้าเท่านั้น ขุมกำลังของปืนใหญ่อาร์เซนอลหากเอาไปเทียบกับพวกเรือใบสีฟ้าลิเวอร์พูลเชลซีอาจจะดูเป็นรองอยู่ไม่น้อย แต่ทว่าด้วยความชุดนี้เป็นสายเลือดใหม่รุ่นราวคราวเดียวกันทำให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนไม่มีซูเปอร์สตาร์ไม่มีอีโก้ไม่มีใครมาคอยฉุดรั้งให้ทีมเสียสปิริตซึ่งผลงานมันก็กลับมาดีเกินคาดในความที่ออกสตาร์ทชนะ 3 นัดรวดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวเหมือนเป็นการประกาศศักดาว่าซีซั่นนี้อาร์เซนอลพร้อมที่จะท้าทายบัลลังก์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นกันถึงแม้ว่าหนทางยังอีกยาวไกลแต่ทว่าอนาคตของทีมมันมีแววเชื่อว่าสาวกเดอะกันเนอร์นะครับไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น top 4 4 อันดับแรกเป็นเป้าหมายหลักแต่ทว่าฟอร์มแบบนี้ครับคุณจะกล้าส่ายหัวหรือครับว่าอาร์เซนอลจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ไปได้อะและนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้นะ
ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา